สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพกับดิฉันโชติรสสมบุญค่ะ เป็นเวลากว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะที่หน่วยขึ้นตรงกองทัพบกยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาหน่วยงานและกำลังพลให้มีประสิทธิภาพสู่ความเป็นเลิศในสายงานที่รับผิดชอบโดยยึดถือเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกนำพากองทัพให้พร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมกำลังพลทหารบกกรมส่งกำลังบำรุงทหารบกกรมสารบรรณทหารบกและสำนักงานเลขานุการกองทัพบกครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปี หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้บัญชาการทหารบกได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยโต๊ะหมู่บูชาและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทอดผ้าบังสกุลจากนั้นได้ถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมให้แก่พระสงฆ์จำนวนสิบรูปเพื่อความเป็นสิริมงคล ทั้งนี้กรมกำลังพลทหารบกมีภารกิจในการกำหนดนโยบายและแผนการบริหารจัดการกำลังพลของกองทัพบกด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพเพื่อพัฒนากำลังพลให้มีระเบียบวินัยมีความรู้ความสามารถและพร้อมปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย กรมส่งกำลังบำรุงทหารบกมีบทบาทในการพัฒนาความพร้อมของกำลังพลในกองทัพบกในด้านปัจจัยพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องแต่งกายที่อยู่อาศัยตลอดจนการบริการทางการแพทย์ กรมสารบรรณทหารบกเป็นหน่วยขึ้นตรงต่อกองทัพบกในฐานะกรมฝ่ายกิจการพิเศษสายงานกำลังพลมีภารกิจเกี่ยวกับงานสารบรรณงานธุรการและพิธีการ สำนักงานเลขานุการกองทัพบกมีบทบาทด้านเลขานุการการรับรองและพิธีการต่างๆสำหรับผู้บัญชาการทหารบกและผู้บังคับบัญชาชั้นสูงที่กองทัพบกมอบหมายควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของกองทัพบกเพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจอันดีให้กับสาธารณชนที่มีต่อกองทัพบกอย่างถูกต้อง และในโอกาสนี้คุณทวินันท์คงครานรองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรเป็นผู้แทนพลเอกวิสันติสศรีดากรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมกำลังพลทหารบกกรมส่งกำลังบำรุงทหารบกกรมสารบรรณทหารบกและสำนักงานเลขานุการกองทัพบกครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีอีกด้วย ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างสมเกียรติ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพสิบเอกสุภกรสิริเสถียรสังกัดกรมฐานราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปฏิบัติงานราชการสนามกองบังคับการควบคุมสุริโยไทยจังหวัดนราธิวาสซึ่งเสียชีวิตจากกรณีถูกลอบวางระเบิดชนิดแสวงเครื่องบริเวณบ้านตันหยงดาลอหมู่ที่ห้าอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยพิธีจัดขึ้นณวัดบางนาราตำบลบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสโดยมีผู้บังคับบัญชาชั้นสูงร่วมในพิธี พิธีพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้จัดขึ้นอย่างสมเกียรติเพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้แก่สิบเอกสุภกรสิริเสถียรโดยคณะเจ้าภาพได้ตั้งแถวรับกล่องเพลิงพระราชทานด้วยความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อทหารกล้าในวาระสุดท้ายของชีวิตและครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างหาที่สุดมิได้การสูญเสียกำลังพลที่มีคุณภาพครั้งนี้กองทัพบกรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งและพร้อมดูแลสิทธิของสิบเอกสุภกรสิริเสถียรอย่างเต็มที่โดยพิจารณาปูนบำเหน็จพิเศษแปดชั้นเลื่อนชั้นยศเป็นร้อยโทมอบเงินพระราชทานสินไหมทดแทนภัยสงครามเงินบำรุงขวัญและการช่วยเหลือด้านอื่นๆอีกทั้งได้รับสิทธิ์ในการบรรจุทายาททดแทนตามหนังสือแสดงความเจตนาระบุการขอรับสิทธิ์กองทัพบกขอสดุดีในความมุ่งมั่นทุ่มเทและเสียสละของสิบเอกสุภกรสิริเสถียรซึ่งสมควรได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติจากกองทัพบกให้ปรากฏแก่ชนรุ่นหลังสืบไป แม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะได้เป็นประธานนำประชาชนนะคะร่วมกิจกรรมหลายกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่บ้านร่วมใจพัฒนาหมู่สองตำบลป่าเด่งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีพลโทพนาแคล้วปลอดทุกข์แม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นประธานในกิจกรรมปลูกพืชอาหารช้างเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพลตรีเวชยันต์แว่นไทยสงฆ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบห้า พร้อมด้วยนายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือนักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมทั้งนี้โครงการการปลูกพืชอาหารช้างเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการดำเนินการตามแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและดำเนินการตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มแหล่งอาหารและแหล่งน้ำในพื้นที่อุทยานให้เพียงพอต่อความต้องการของช้างป่าเป็นการป้องกันไม่ให้ช้างป่าออกไปทำความเสียหายให้แก่พืชไร่ของราษฎรสร้างจิตสำนึกให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ช้างป่าให้มีจำนวนมากขึ้นคนกับช้างในพื้นที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุข นอกจากนี้โครงการปลูกพืชอาหารช้างประกอบไปด้วยกิจกรรมย่อยอีกเจ็ดกิจกรรมอาทิการมอบรถจักรยานสานฝันปันสุขให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านป่าเดงมอบบ้านให้กับครอบครัวผู้ยากไร้ในพื้นที่การจัดแสดงนิทรรศการห้าจากห้าหน่วยงานกิจกรรมมอบพันธุ์กล้าไม้กิจกรรมคืนปืนและเครื่องดักสัตว์กิจกรรมปลูกพืชอาหารช้างได้แก่การหว่านเมล็ดพันธุ์หญ้ารูซี่และเสียบปักดำหญ้าเนเปียกิจกรรมทำโป่งเทียมกิจกรรมยิงเมล็ดพันธุ์ไม้กิจกรรมสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นและกิจกรรมหล่อเสารั้วช้าง ส่วนที่ห้องสัมมนาอาคารที่พักนายทหารนักเรียนกรมยุทธศึกษาทหารบกมีการจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระชนมา ขออภัยค่ะพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีเจ้าหน้าที่รับโลหิตจากกองธนาคารเลือดสถาบันพยาธิวิทยาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามาดำเนินการทั้งนี้มีกำลังพลหน่วยขึ้นตรงของกรมยุทธศึกษาทหารบกเข้าร่วมบริจาคโลหิตอย่างพร้อมเพรียง ขณะที่กองกำลังสุรนารีโดยกองพันฐานราบที่ สิบสอง หน่วยเฉพาะกิจที่ หนึ่ง จัดกำลังพลชุดช่างเข้าปรับปรุงและซ่อมแซมห้องสุขาให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษจำนวนสองหลังซึ่งชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาโดยได้ดำเนินการเปลี่ยนโถส้วมประตูห้องน้ำและปูพื้นกระเบื้องใหม่เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามนโยบายของกองทัพบกทั้งนี้ที่ผ่านมากองกำลังสุรนารีพร้อมส่วนราชการอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้ซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่รวมถึงสถานศึกษาให้มีสภาพความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปกติสุขและเท่าเทียมกันเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รองแม่ทัพภาคที่สามนะคะได้มอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำให้กองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่สี่กองพลทหารราบที่สี่เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำค่ะ ที่สระว่ายน้ำมณฑลฐานบกที่ สามสิบเก้า ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพลตรีประสานแสงสิริรักษ์รองแม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำให้กองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่สี่กองพลฐานราบที่สี่ทางนี้กองทัพภาคที่สามค่ะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำจึงมอบชุดอุปกรณ์ดำน้ำครบชุดจำนวนหนึ่งชุดเป็นเงิน สี่หมื่น นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาท ซึ่งเดิมมีอยู่แล้ว สอง ชุดให้กับชมรมช่วยเหลือกู้ภัยทางน้ำกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่สี่กองพลทหารราบที่สี่ซึ่งกำลังพลแต่ละนายนะคะได้จบหลักสูตรต่างๆอาทิหลักสูตรดำน้ำทางยุทธวิธีกองทัพบกสหรัฐหลักสูตรปฏิบัติการทางน้ำโรงเรียนสงครามพิเศษหลักสูตรกู้ภัยปฏิบัติการพิเศษที่เกี่ยวกับการค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำหลักสูตรนักปฏิบัติการใต้น้ำรุ่นที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกี่ยวกับการดำน้ำค้นหาวัตถุพยานใต้น้ำเพื่อนำความรู้มาพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนตลอดจนกำลังพลมีอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยที่ผ่านมาทางชมรมช่วยเหลือกู้ภัยทางน้ำกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่สี่กองพลทหารราบที่สี่ได้ร่วมปฏิบัติการกู้ภัยทางน้ำอยู่บ่อยครั้งและยังบูรณาการร่วมกันอีกหลายฝ่ายเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที กองพลทหารราบที่ห้าฝึกผสมทางบกไทยมาเลเซียนะคะภายใต้รหัสแลนด์เอ็กซ์ทมานครั้งที่สิบหกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กองพลทหารราบที่ห้าร่วมกับกองพลทหารราบที่สองกองทัพบกมาเลเซียฝึกผสมทางบกไทยมาเลเซียแลนด์เอ็กซ์ทมานครั้งที่สิบหกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ห้าค่ายมหาจักรีสิรินธรอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาโดยมีพันโทนพรัตน์มหัตเสนผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ห้าหัวหน้าส่วนควบคุมการฝึกผสมทางบกไทยทางบกมาเลเซียประธานฝั่งไทยร่วมกับพันโทไครุนนิซาบูซูประธานฝั่งมาเลเซียจัดการประชุมการปฏิบัติประจำณพื้นที่การฝึกที่ ซี ที เอ็กซ์ กองพลทหารราบที่ห้าค่ายมหาจักรีสิรินธรโดยมีพันเอกธนิตพลหงวิไลผู้บังคับการกรมทหารราบที่ห้าในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการฝึกร่วมรับฟังสำหรับการฝึกวันนี้ค่ะเป็นการฝึกในด้านการแลกเปลี่ยน ซี ที เอ็กซ์ วัฒนธรรมประเพณีไทยมาเลเซียฝึกแลกเปลี่ยนแนะนำการจัดหน่วยอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับกองร้อยไทยมาเลเซียฝึกทักษะการยิงปืนด้วยกระสุนจริงฝึกแลกเปลี่ยนวิชาการตั้งฐานลาดตระเวนและการปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติประจำในที่รวมพลและฝึกแลกเปลี่ยนการลาดตระเวนหาข่าวเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกองทัพบกไทยและกองทัพบกมาเลเซียโดยเฉพาะการทำงานร่วมกันของทั้งสองประเทศทำการฝึกซ้อมพัฒนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทักษะต่างๆทางยุทธวิธีผ่านการแลกเปลี่ยนความคิดและประสบการณ์เพื่อความร่วมมือการประยุกต์ทางการฝึกในการปฏิบัติทางยุทธวิธีเพื่อวางแผนจัดการร่วมกันในการฝึกของกองทัพบกทั้งสองประเทศและเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์อันใกล้ชิดผ่านความร่วมมือความเข้าใจและการสื่อสารระหว่างกัน กำลังป้องกันชายแดนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะปฏิบัติการซีลเข้มชายแดนซุ่มเฝ้าตรวจยึดรถยนต์ที่ขบวนการนำพารถยนต์ข้ามชาติค่ะเตรียมที่จะส่งข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านผ่านแม่น้ำโขง ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนนะคะจะพาไปดูภารกิจของพี่ๆทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สาม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่ามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการนำรถยนต์ข้ามชาติที่มีความพยายามจะนำรถข้ามแดนไปส่งอย่างสปป.ลาวจึงจัดกำลังพลปฏิบัติการซิลชายแดนซุ่มเฝ้าตรวจในพื้นที่เพ่งเล็งตามริมแม่น้ำโขงบ้านดงโทนตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬไปถึงก็ตรวจพบรถยนต์กระบะสี่ประตูจำนวนสองคันนะคะกำลังขับลงไปริมแม่น้ำโขงต่อมามีเรือแล่นเข้ามายังจุดที่รถจอดรถยนต์กระบะคันดังกล่าวพยายามที่จะขับขึ้นบนเรือซึ่งเรือที่ติดเครื่องยนต์จำนวนสองคันมีลักษณะต่อกันเป็นแพขนานยนต์เพื่อที่จะลักลอบข้ามไปยังฝั่งสปป.ลาวกำลังทหารจึงแสดงตัวค่ะเพื่อเข้าตรวจสอบคนขับรถเห็นทหารก็เปิดประตูลงจากรถอาศัยความมืดและความชำนาญในพื้นที่วิ่งหลบหนีไปได้จากการตรวจสอบพื้นที่พบรถกระบะสีขาวทะเบียนกไก่ททงสามเจ็ดห้าเจ็ดเพชรบุรีและรถยนต์กระบะสีเทาทะเบียนกไก่บใบไม้เก้าสามสองห้ากระบี่พร้อมเรือกีบติดเครื่องยนต์จำนวนสองลำจึงประสานหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬร่วมตรวจยึดรถยนต์และส่งมอบของกลางดังกล่าวให้กับสภ.เหล่าหลวงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ ลงไปทางใต้นะคะหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามแผนป๊อปอัพเพื่อกำกับดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในการสัญจรบนท้องถนนและก็รักษาความปลอดภัยเส้นทางถนนสายหลักและสายรองรวมทั้งเป็นการแสดงกำลังตามแผนเชิงรุกเพื่อควบคุมดูแลป้องกันการขนย้ายสิ่งของผิดกฎหมายการขนย้ายสารเสพติดและการตรวจสอบบุคคลภายนอกที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่อย่างผิดกฎหมายเป็นการป้องปรามสกัดกั้นการเตรียมการเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์จากฝ่ายตรงข้ามรวมทั้งเพื่อป้องกันปัญหาภัยแทรกซ้อนต่างๆในเขตพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยทั้งสี่อำเภอได้แก่อำเภอสายบุรีอำเภอกระเพาะอำเภอทุ่งยางแดงและอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีค่ะ มาดูกิจกรรมดีๆนะคะที่หน่วยทหารยังคงทำต่อเนื่องเพื่อประชาชนค่ะ เริ่มที่ฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าศูนย์สี่ ตำบลตันหยงลิมอ อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส พันเอกณัฐภูมิฉัตรภูมิรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า ได้มอบจักรยานตามโครงการจักรยานสานฝันปันสุขโดยการนำจักรยานที่ชำรุดจากชุมชนในพื้นที่มาดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงให้ได้มาตรฐานความปลอดภัยพร้อมส่งมอบให้กับนักเรียนในพื้นที่ตำบลตันหยงลิมอเพื่อใช้ในการเดินทางไปเรียนจำนวน สิบแปด คันซึ่งโครงการจักรยานสานฝันปันสุขค่ะเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ต้องการช่วยเหลือเด็กๆนักเรียนที่ครอบครัวยากจนและอยู่ในพื้นที่ห่างไกลได้มีจักรยานปั่นไปโรงเรียนทั้งนี้ที่ผ่านมาหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า ได้ดำเนินการส่งมอบจักรยานแล้วจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คันตลอดโครงการที่ผ่านมาโดยนำจักรยานที่ชำรุดมาซ่อมแซมและได้มอบหมายให้แต่ละกองร้อยได้ประชาสัมพันธ์สำรวจเด็กนักเรียนแล้วก็จักรยานในพื้นที่เพื่อดำเนินการตามโครงการสร้างความสุขให้น้องๆนักเรียนค่ะ ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขโดยชุดควบคุมที่ เก้าห้าห้า ดำเนินการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้นำชุมชน อาสาสมัครประจำหมู่บ้านคลองประดู่ บุคลากรครูนักเรียนและประชาชนบ้านคลองประดู่หมู่ที่สี่ ตำบลปากบาง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ด้วยการเริ่มเดินขบวนรณรงค์แสดงพลังต่อต้านยาเสพติด และแสดงท่าทางประกอบสัญลักษณ์ วี อาร์ ไทย ให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการต่อต้านภัยจากยาเสพติด ด้วยการเป็นพลังคนไทยที่เข้มแข็งรวมใจเป็นหนึ่งในการทำสิ่งดีๆเพื่อประชาชนส่วนรวมในพื้นที่ค่ะ ส่วนพิราบคาบข่าววันนี้นะคะ เสนอตอนผิดถูกก็ลูกแม่ ดีแย่ก็แม่ของเรา กองทัพบกสนับสนุนสถาบันครอบครัวค่ะ
ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจะ ไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใด
ผิดถูกก็ลูกแม่ ดีแย่ก็แม่เรา
ๆอกอิ่มใจ
ในโอกาสวันแม่ที่จะมาถึงเชื่อว่าหลายคนก็คงจะได้ร่วมกิจกรรมในโอกาสวันแม่แห่งชาติ
อิ่ม น้ำนมจาก
และก็น้อมรำลึกถึงพระคุณของแม่นะครับ ผิดถูกก็ลูกแม่ ดีแย่ก็แม่เราคำนี้มีความหมายนะครับ ทุกความผิดพลาดบกพร่องของลูก
สอนสั่ง
ทุกความถูกต้องดีงามของลูก
ให้เจ้าเป็น เด็ก
มีผลต่อความรู้สึกนึกคิดของคุณแม่
ให้เจ้ามี
บางคนอาจจะแซะอาจจะแซวคุณแม่ว่าแหม
ให้เจ้าเป็น
คุณแม่ก็ชมลูกตลอดเลย
แม่
ว่าลูกเป็นคนดีอย่างนั้น ลูกเป็นคนดีอย่างนี้ ใช่ครับ ผิดถูกก็ลูกแม่ จะดีจะแย่ก็แม่ของเรา
ลูกรำร้อง
ถ้าหากว่าลูกมีความรู้สึกว่านี่คือแม่ของเรา
เพราะต้องการ
และแม่มีความรู้สึกว่านี่คือลูกของเรา ด้วยความเป็นสายเลือดเดียวกัน
ไอ
ด้วยความผูกพันกับสายใยแห่งรักตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดมา
ขอน้ำนมอุ่น
เชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดคุณธรรมสำคัญ
ดื่มกิน
ชุดหนึ่งที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ คือเมตตา ความรักความปรารถนาดี กรุณาคือความสงสารเมื่อลูกประสบทุกข์มีปัญหา มุทิตาคือความพลอยยินดีทุกครั้งที่ลูกประสบความสำเร็จ และอุเบกขาแม่พร้อมที่จะเข้าใจความเป็นไปในชีวิต ดังนั้นลูกที่ นึกถึงพระคุณของแม่แล้วก็ตั้งใจอยู่เสมอว่า จะไม่มีแม่คนไหนในโลกนี้ที่เป็นแม่ของเรานอกจากแม่ผู้ให้ชีวิต มีเพียงคนเดียวเท่านั้นจะไปหาซื้อจากห้างสรรพสินค้าใดๆก็ไม่มีขายหากไม่มีแม่แล้ว เมื่อยังมีแม่อยู่ให้มีทั้งความรู้สึกนึกคิดและมีทั้งเรื่องของการปฏิบัติดูแลท่าน การดูแลคุณพ่อคุณแม่จึงไม่ใช่เพียงแค่การบอกรัก หรือการแสดงความรู้สึกว่ารักแม่ แต่คือการทำหน้าที่ทุกอย่างเพื่อให้แม่มีความสุข สมกับที่ท่านได้ให้ชีวิตเรามา เพราะฉะนั้นแม่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดในสายตาของใครๆ แต่ลูกผู้มีความกตัญญูกตเวที ย่อมนึกคิดอยู่เสมอว่านี่คือแม่ของเรา สุภาพสตรีหนึ่งเดียวในโลกนี้ที่เราเคยอยู่ในท้องของท่าน เมื่อถือกำเนิดเกิดมาแล้วมีชีวิตมาแล้วนึกถึงอยู่เสมอว่าผู้หญิงคนนี้แหละ จะดีจะชั่วอย่างไรในสายตาใครๆเราก็จะทำหน้าที่ของลูกให้ก้อนเลือดที่ท่านได้ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูมาทำหน้าที่อย่างดีที่สุดอย่างน้อยที่สุดให้คุณแม่ได้ภาคภูมิใจ ผิดถูกก็ลูกแม่ จะดีจะแย่ ก็แม่ของเราครับ
กองทัพบกยังให้ความสำคัญในเรื่องของความกตัญญูโดยการปลูกฝังให้กับกำลังพลของกองทัพบกทุกๆนายไม่ว่าจะเป็นน้องๆทหารกองประจำการน้องๆนักเรียนนายสิบนักเรียนนายร้อยรวมถึงกำลังพลของกองทัพบกทุกๆนายให้ตระหนักถึงความกตัญญูต่อมารดาด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อระลึกถึงพระคุณของแม่ค่ะ
และในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคมทุกปี ที่เรารู้จักกันในนามวันแม่แห่งชาติ กองทัพบกก็ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเป็นการน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านในหลายกิจกรรมครับอย่างเช่นกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจกิจกรรมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล และอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญนั่นก็คือการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติซึ่งมีกำลังพลทั้งนายทหารนายสิบ ตลอดถึงพลทหารได้เข้าร่วมในกิจกรรมโดยการบรรพชาอุปสมบทเพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งพลังแห่งความจงรักภักดีและพลังแห่งความรัก ที่มีต่อพระคุณของแม่อีกด้วยนะครับ
ค่ะและวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปียังถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติอีกด้วยนะคะทุกๆคนอย่าลืมบอกรักแม่กันนะคะ
วันนี้ในอดีต แปด สิงหาคมนะคะมาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน วี อาร์ Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีตสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนมีจุดเริ่มต้นจากสมาคมอาสาโดยไทยมาเลเซียและฟิลิปปินส์ต่อมาวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ ได้มีการลงนามในปฏิญญากรุงเทพอาเซียนได้ถือกำเนิดขึ้นโดยมีรัฐสมาชิกเริ่มต้น ห้า ประเทศมีวัตถุประสงค์เพื่อความร่วมมือในการเพิ่มอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจการพัฒนาสังคมวัฒนธรรมในกลุ่มประเทศสมาชิกและการทำรงรักษาสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาคและเปิดโอกาสให้คลายข้อพิพาทระหว่างประเทศสมาชิกอย่างสันติทั้งนี้หลังจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาอาเซียนมีรัฐสมาชิกเพิ่มขึ้นจนมี สิบ ประเทศในปัจจุบันกฎบัตรอาเซียนได้ลงนามเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งทำให้อาเซียนมีสถานะคล้ายกับสหภาพยุโรปมากยิ่งขึ้น วันนี้ในอดีต แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริในคราวที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดศาลบวรราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวณตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในการดำเนินการศึกษาทดลองวิจัยและพัฒนาที่ดินเสื่อมโทรมให้กลับมาใช้ประโยชน์ด้านเกษตรกรรมได้อีกครั้ง วันนี้ในอดีต แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์ณถนนเจ้าฟ้าเขตพระนครกรุงเทพมหานครเดิมเป็นโรงงานผลิตเงินเงินเหรียญโรงกษาปณ์สิทธิการที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ ห้า ตามแบบสถาปัตยกรรมตะวันตกยุคฟื้นฟูวิทยาการเพื่อเป็นสถานที่เก็บรวบรวมและจัดแสดงผลงานศิลปกรรมประเภททัศนศิลป์ของศิลปินผู้มีชื่อเสียงทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศตลอดจนเป็นศูนย์ศึกษาวิจัยและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับศิลปกรรมทั้งแบบไทยประเพณีและร่วมสมัย ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะหมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้วดิฉันโชติรสสมบุญต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ